สวัสดีครับ ผมต้นจากร้านมีลาออดิโอนะครับ วันนี้จะมาสาธิตการใช้งานของระบบ interface บนรถ Audi R แปด นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าเป็นยังไงครับในระบบ interface อันนี้เราอยู่ที่หน้าจอโรงงานนะครับ Audi R แปด อันดับแรกนะครับ ผมได้ทำสวิตช์ไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกดสวิตช์เพื่อเข้าสู่หน้าของ digital TV อันนี้เราใช้ของ Luxley นะครับ Season by Luxley รุ่น เก้าห้าเก้า ที สอง นะครับ Super High Speed ท่านสามารถเปลี่ยน ช่องจากรีโมทตรงนี้หรือกดตามหมายเลขเลยก็ได้ครับผม เช่น Voice ที วี กดหมายเลขโอเค ก็จะตัดมาที่ Voice ที วี นะครับ อันดับต่อไปครับ ก็จะเป็นเรียกว่า Mirror Link นะครับ Mirror Link เป็นการเชื่อมต่อระหว่างสมาร์ทโฟน iOS หรือว่า Android ก็ได้ครับผม ที่เราเชื่อมต่อไว้จะเป็น Android ครับ อันนี้เป็นของ Samsung นะครับ ภาพเข้าไปครับ YouTube Facebook Line เกม ได้หมดเลยนะครับ รอสักครู่ครับ นี่ครับ เข้าไปแล้วครับ เกม Modern Combat ทุกอย่างเลยนะครับ ทีวีออนไลน์ก็สามารถดูได้นะครับ หรือว่าทีวีย้อนหลัง Google Map พวกนี้ครับ ได้หมดครับ เดี๋ยวลองอ่า YouTube หรือไม่ก็ Google Map นะครับ ได้เช่นกันนะครับ YouTube ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ ในรถซุปเปอร์คาร์ทุกรุ่น หรือรถยุโรปทุกรุ่นนะครับ เเราทำได้จริงๆครับ เราทำได้จริงๆครับ สนใจติดต่อ ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ หกหกสอง สี่สี่หกเก้า ครับ ต้นจากร้านมิลาดออดิโอ สวัสดีครับ